สวัสดีนะครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC กับคอนเทนต์ของเกมคาบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หัวข้อที่เป็นคำถามบ่อยมากนะครับ ซึ่งมันเป็นคำถามที่เป็นสัญญาณที่ดีนะ เวลาได้ยินคำถามอะไรเหล่านี้นะครับ เวลาได้ยินในไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเริ่มเล่นใหม่ตอนนี้ยังทันไหมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามข้อนี้กัน แล้วก็จะมี trick แนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับผม ซึ่งมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ หรือว่าน่าจะเป็นคำแนะนำนะครับในช่วงต้นสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่ได้บ้างนะครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรแหละนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่คอนเทนต์ของเรากันเนี่ย ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้คอนเทนต์อะไรประเภทนี้อีก หรือว่าคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีกนะครับ ก็สามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนะครับ สามารถสอบถามไว้ได้นะ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ตรง description ด้านล่างใต้วิดีโอนี้เช่นกันนะครับ สามารถดาวน์โหลดเกมมาเล่นมา enjoy ด้วยกันได้นะครับ คำถามยอดนิยมนะครับที่ถามกันมาเป็นประจำเลยก็คือว่าเริ่มเล่นใหม่ตอนนี้เนี่ยจะยังทันไหมนะครับเป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากๆนะครับผมทั้ง2เวอร์ชันของตัวเกมเลยนะครับซึ่งคำตอบของผมแบบสั้นๆ ง่ายๆ ตอนนี้เลยก็คือทันนะครับโดยที่ถ้าจะถามผมว่ามันจะตามทันผู้เล่นเก่าได้ไหมเนี่ยคำตอบผมก็คือได้แน่นอน 100% นะครับแต่ว่าแน่นอนเช่นกันถ้าคุณจะตามผู้เล่นนะครับที่เขาเล่นมาก่อนหน้าคุณเนี่ยที่เล่นมาปี 2 ปีหรือมากกว่านั้นเนี่ยด้วยระยะเวลาที่แบบ 1-2 อาทิตย์เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าจะให้ตามได้นะครับตามทันด้วยระยะเวลาสั้นๆเนี่ยคุณต้องใช้เงินลงทุนมากพอสมควรนะครับซึ่งถ้ามองด้วยหลักการง่ายๆ ก็คือ ถ้าเราอยากตามผู้เล่นเก่าให้ทัน อยากจะร่นระยะเวลาที่เขาเล่นมาปี 2 ปีเนี่ยถ้าอยากจะทำของให้ไปไวเท่ากับคนที่เขาเล่นมามากกว่าเราขนาดนั้นเนี่ยเราก็ต้องลงทุนใช้เงินร่นระยะเวลาตรงนั้นไปนะครับเพราะว่ามองในมุมง่ายๆก็คือบางคนเนี่ยเขาเล่นมา 3-4 ปีเนี่ยเขาไม่เคยเติมเงินแต่ว่าเขาเน้นความขยันเน้นการเล่นแบบปีถึง 2 ปีในการเก็บเงินทำของอะไรเงี้ยถ้าเราจะไปถึงจุดนั้นด้วยระยะเวลาสั้นๆ ก็ต้องใช้เงินถูกไหมทีนี้ถ้าถามผมว่าแล้วทำไมผมถึงบอกว่าเล่นตอนนี้ยังทันอยู่ เพราะว่า ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับคอนเซปต์ของตัวเกมคาบาลเนี่ยเป็นเกมที่เน้นเดิน quest เก็บเวลในช่วงแรกๆ ถูกปะแต่ว่าช่วงหลังของตัวละครเราเนี่ยมันจะเน้นไปที่การลงดันเป็นหลัก เน้นการลงดันเพื่อเก็บเวลทำของหาของแล้วขายของ มันไม่ได้มี quest รายวันที่แบบจะต้องมานั่งโฟกัสว่าแบบวันนี้คุณต้องลงดันนี้ 5 รอบ ลงดันนั้น 3 รอบเพื่อให้ quest มันเสร็จแล้วไปเอาของพิเศษจาก NPC อะไรเงี้ยเกมนี้ไม่ได้มีคอนเซปต์แบบนั้นนะครับ ซึ่งด้วยตัวคอนเซปต์แบบนี้ที่ตัวเกมมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับทำเหมือนกัน นั่นก็คือการลงดันนะครับ ซึ่งระดับของ dungeon ที่ใช้ในการลงมันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลไอเทมแล้วก็อาชีพของตัวละครนั้นๆ แตกต่างกันออกไปถูกไหมเพราะว่าแต่ละตัวละครนะครับมันจะมี dungeon ที่แบบเหมาะกับตัวเองเนี่ยแตกต่างกันออกไป ทีนี้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะมองเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมว่าทำไมผมถึงบอกว่าเล่นตอนนี้มันก็ยังทัน สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมในการเริ่มต้นใหม่คือเราต้องมีเป้าหมายในการเล่นเกมที่ชัดเจนก่อนไอ้คำว่าเราตามทันเนี่ยเราตามทันของใครเราจะไปตามใครถ้าเราจะไปตามคนที่ top เซิร์ฟของหลักล้านด้วยการเล่นสายฟรีมันยากนะครับแต่ถ้าเราจะตามผู้เล่นทั่วไปนะครับผู้เล่นโดยเฉลี่ยในเซิร์ฟส่วนใหญ่ผมบอกเลยว่ายังไงก็ตามทันแน่ๆแต่ว่านะครับสิ่งที่คุณต้องมีนะครับให้กับตัวเกมหลักๆเลยก็คือคำว่าเวลาครับคุณต้องใช้เวลาในช่วง 1-2 เดือนแรกนะครับหรืออาจจะมากกว่าน้อยกว่านะครับไปกับการลงดันความขยันในการทำของนะครับทำของให้ถูกจุดขยันลงดันตั้งใจเก็บเงินไม่ผลาญเงินเล่นแล้วคุณจะค่อยๆตามทันเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ พอคุณมีของที่มันมีมูลค่ามากขึ้นของคุณมันมีความแรงมากขึ้นเนี่ยคุณก็จะขยับขยายดันที่ลงได้เนี่ยให้สูงขึ้นได้นะครับของ rare เนี่ยมันก็จะแพงขึ้นในช่วง 5-6 เดือนถัดไปเนี่ยของคุณก็จะพัฒนาขึ้นแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นอยู่กับความขยันและความตั้งใจในการเล่นของตัวคุณเองนะครับผมจะยกตัวอย่างจากหัวกิลคนปัจจุบันของผมนะครับก็คือคุณประทองนะครับคุณประทองเนี่ยแกเป็นผู้เล่นที่ตั้งใจเล่นนะครับตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยเติมเงินแค่ครั้งเดียวนะครับแต่มีของมากนะครับมากพอที่จะลงดันสูงๆได้แทบทุกดันเลยนะครับโดยที่ แกสามารถฟาร์มหาเงินได้แบบจริงจังเลยนะจนตัวละครของแกเนี่ยโดนแบนไปครั้งหนึ่งแต่ว่าแกกลับมาเล่นทีหลังนะครับหลังจากที่ตัวละครโดนแบนไปเนี่ยเริ่มต้นใหม่นับศูนย์ใหม่ด้วยการเติมเงินซื้อพรีเมียมครั้งเดียวเนี่ยทุกวันนี้นะครับของคุณประทองแกไปไกลกว่าของผมมากๆแล้วนะครับที่เขาทำแบบนั้นได้ก็เพราะอะไรครับเพราะความขยันล้วนๆเลยพอยต์หลักๆที่ผมจะสื่อมาถึงตอนนี้ก็คือว่าถ้าตัวคุณนะครับต้องการที่ตามคนอื่นให้ทันนะครับถ้าไม่ใช้เงินคุณต้องใช้เวลาในการเล่นเกมนะครับจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับความขยันและก็ดวงอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองทีนี้นะครับผมมันจะพอมีวิธีนะครับที่จะช่วยให้เวลาในการทำของในการเก็บเงินเหล่านั้นเนี่ยมันลดลงหรือว่าความเบื่อในการเล่นเนี่ยมันลดลงอยู่บ้างนะครับที่ผมพอจะมีแนะนำให้ได้บ้างเนี่ยก็จะมีวิธีดังนี้นะครับ1เลยครับข้อแรกคุณต้องเลือกอาชีพที่จะเล่นให้ชัดเจนก่อนนะครับคือตัวเกมนะครับผมจะมีอาชีพหลักๆอยู่2สายนะครับผมก็คือสายเวทนะครับกับสายดาบซึ่งในแต่ละสายนะครับมันก็จะมีแบ่งแยกย่อยในรูปแบบของมันเองอยู่นะครับว่าบางอาชีพเนี่ยเป็น support เป็น damage เป็นแท้งหรือว่าบางอาชีพเนี่ยเหมาะสำหรับการลง war เป็นหลักนะครับซึ่งมันมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากแต่ว่าอาชีพแรกที่เราจะเล่นให้จริงจังเนี่ยให้เราเบื่อน้อยที่สุดแล้วก็ทำของไปให้ได้ไกลที่สุดเนี่ยให้เลือกอาชีพที่เราชอบนะครับแนะนำให้เลือกที่เราชอบแบบชอบจริงๆนะครับเพราะว่าทุกอาชีพนะครับสามารถโซโล่ลงดันได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็ไอเทมที่ใช้เท่านั้นเองนะครับเมื่อเราเลือกอาชีพได้แล้วนะครับข้อที่2นะครับให้เราเลือก dungeon นะครับที่เหมาะสมกับตัวละครแล้วก็ไอเทมของตัวละครที่เราใส่อยู่ณตอนนั้นนะครับอย่าเพิ่งไปฝืนทำสิ่งที่ตัวละครเรายังทำไม่ได้นะครับเช่นตัวละครเราแบบเป็นตัวละครเลเวล150อย่างเงี้ยแต่เราไปฝืนพยายามลงดัน135เขียวรัวๆมันก็จะแทบไม่ได้อะไรกลับมาเลยดีไม่ดีเนี่ยอาจจะตายระหว่างดันแล้วก็อาจจะไม่จบดันด้วยซ้ำนะครับการเลือก dungeon ที่เหมาะสมกับตัวละครของเราเนี่ยมันทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะได้เงินน้อยมากนะครับในช่วงแรกแต่ว่า เราต้องการเงินเพื่อไปทำของเราก็ต้องอดทนครับช่วงแรกมันเลี่ยงไม่ได้นะครับดันเล็กๆเช่นแบบ70 85อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่เสมอไปนะครับถึงแม้ของมันจะขายยากสักหน่อยแต่ว่าใจเย็นๆนะครับเรายังต้องการเงินอยู่เพราะฉะนั้นการฟาร์มดันพวกนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับข้อที่3ครับอย่างที่บอกเราต้องขยันนะครับช่วงแรกที่เราลงดันสูงๆไม่ได้เนี่ยให้เราลงดันเล็กๆนะครับกำไรรอบละ 2-3M แต่ลง10รอบมันก็ได้เงินเยอะถูกไหมถึงแม้ว่าราคาของในเกมมันจะสูงมากแต่ตามมันเป็นไปตามสภาพเงินเฟ้อในเกมนะครับแต่ว่าไม่ใช่มันจะฟาร์มไม่ได้พี่โอนะครับเป็นพี่ชายผมที่เล่นฟอร์ชิลฟาร์มดันเล็กๆจากแบบ map พาร์ทดัน85ดันแจ3แจ4อย่างเงี้ยทุกวันนี้นะครับเขามีหยวนสามารถโซโล่ดัน135เขียวได้สบายๆนะครับฟาร์มเงินได้เรื่อยๆนะครับข้อที่4นะครับเลือกทำของให้เหมาะสมช่วงแรกนะครับที่เกมจะแจกของให้เราใช่ไหมแจกไอเทมฟรีเราก็ใช้ที่เกมแจกไปก่อนนะครับการขยับขยายไอเทมนะครับให้เริ่มจากการทำประดับก่อนนะครับเพราะเราเนี่ยทุกตัวละครนะครับสามารถใส่ชุดฟรีที่เกมแจกตอนเลเวล100ได้นะครับหูแบมกำไลแหวนไอเทมประดับพื้นฐานมีความจำเป็นมากๆนะครับสามารถใช้ได้ในระยะยาวไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยซื้อของพวกนี้มาใช้ก่อนนะครับและถ้ายังฟาร์มดันไหวก็ค่อยๆขยับไปทีละนิดนะครับไม่จำเป็นต้องฝืนไม่จำเป็นต้องไปรีบใช้ของบวก15ในทันทีนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับข้อที่5นะครับจำเป็นต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่าดันสูงๆและการเก็บเลเวลตัวละครให้ได้ไวเนี่ยจำเป็นต้องใช้ของเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงแรกนะครับที่เรายังเร่งมันไม่ได้อย่าไปฝืนนะครับวิธีการเก็บเลเวลแบบกระโดดของเกมคาบาลเนี่ยคือการลงดันที่มีระดับความยากสูงๆเช่นแจเขียว DY ถ้าเรายังฟาร์มไม่ได้ยังลงไม่ไหวให้ลองนึกย้อนกลับไปครับ ตอนที่คนในเซิร์ฟเลเวลเท่าเราเนี่ย เช่นตอนที่ patch เลเวล149 159 169 179 อย่างเงี้ย ผู้เล่นในเซิร์ฟเขาทำอะไรกัน เขาฟาร์มดันไหนกัน ให้เราทำตามนั้นนะครับ เช่น ก็จะมีการแบบลง 145 เป็นตี้ ลง 125 เป็นตี้ หรือการสแปมลง 135 เขียวรัวๆ อย่างเงี้ย เลเวลมันอาจจะขึ้นช้าหน่อย แต่มันขึ้นแน่ๆ แค่คุณต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าคุณไม่มีงบในการแบบไป ลงดันสูงๆ quest ไม่ต้องดองนะครับ เชื่อผมคุณทำ quest ไปเลย จนกว่า quest มันจะหมดแล้วช่วง 190 อ่ะค่อยเริ่มดอง quest อะไรอย่างนี้ ข้อที่ 6 ครับ ต้องประหยัดนิดนึงนะครับ กิจกรรมตีบวกหรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่ผลาญเงินนะครับ เช่นการตีประดับอะไรเงี้ย เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ อย่าโลภหวังเงินจากการสุ่มดวงจากกิจกรรมที่แบบใช้เงินในการสุ่มนะครับ เอาเงินไว้รอซื้อของเป็นชิ้นสำเร็จรูปถูกกว่า ข้อที่ 7 ครับ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเรามาเล่นเกมเพื่ออะไร เพราะอะไรนะครับ ความสนุก ความบันเทิง หรือเล่นเพื่อหาเงิน ถ้าคุณต้องการเล่นเพื่อหาเงินเป็นหลัก คุณต้องลงทุนกับมัน ถ้าคุณมองมันเป็นธุรกิจ คุณต้องมีเวลา มีเงินทุนนะครับ แต่ถ้าคุณมองมันเพื่อมาหาความสนุก หาความบันเทิง หาสังคม ก็แนะนำนะครับให้ลองหากิลด์ที่เปิดรับคนอยู่ แล้วก็ค่อยๆลงดัน ค่อยๆซึมซับความสนุกของตัวเกมนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบแข่งกับใคร อย่าเพิ่งไปเล่นกับใครนะครับ พอคุณมีของคุณก็จะลงดันกับคนในตี้ได้ ความสนุกมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้เล่นเกมนะครับอยู่บนพื้นฐานความสนุกของตัวเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างจากพี่โออีกครั้งหนึ่งพี่โอ นะครับเล่น Force Shield ฟาร์มช้ามากนะครับในช่วงแรกลงดันก็ลำบากลงดันนี่เหนื่อยมากเลเวลนี่ตามใครไม่ทันเลย แต่ว่าพี่โอนะครับเล่นตามความชอบของตัวเองไม่รีบไม่เร่งไม่ฝืนนะครับทุกวันนี้นะครับก็มีของที่จะแบบไปได้ไกลขึ้นนะทำของลงดันได้เยอะขึ้นนะครับลงดันได้มากขึ้นแล้วพี่โอก็ยังเล่นตามสไตล์ความชอบของตัวเองอยู่ก็ยังเล่นได้อยู่เรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะของพี่โอก็จะตามทันของผมอีกไม่ช้าแค่นั้นเองนะครับอย่างที่บอกครับตราบใดก็ตามนะครับที่คุณยังมีความสนใจและสนุกกับตัวเกมอยู่นะครับเริ่มเล่นตอนไหนก็ยังตามทันเสมอนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับคอนเซปต์ของตัวเกมต้องเข้าใจนะครับว่าเราเล่นเกมเพื่ออะไรและต้องการจะตามใครให้ทันแค่นั้นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝันดีล่วงหน้าราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย